วันนี้เรามารดน้ำผักนะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ ปลูกได้ 4-5 วันแล้ว ก็ <laughs> โอ้ยอันนี้แมวเหมียวครับ เฮ้ย เอ้ย ไอ้สามดำนะครับมาช่วยเอาไปอยู่ตรงโน้นกับชัดเจนนะครับ ที่เล่นแมวนะชัดเจนมารดตรงนี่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 เขียวๆเนี่ยชัดเจนเนี่ย รดตรงที่มันเป็นต้นเนี่ยเดี๋ยวผักเอาสายยางรดดีกว่า ผักปลูก 4-5 วันมันก็จะออกยอดอย่างนี้นะครับเป็นยอด ขึ้นมาแล้วครับเป็นยอดเป็นยอดขึ้นมาแล้ว ฝั่งนี้ แม่เอาไว้นะครับกับ จันเจ้า เล่นกัน โอ้โหกระโดดเล่นกันสนุกเลย หาไปรดต้นไผ่แล้วรดเยอะๆเลย เพราะว่าดูมันแล้วมัน <laughs> เหมือนจะไม่รอด <laughs> วิ่งไปละ3 ตัว เดินเรียงแถวกันไปไหนครับเนี่ย เดินเรียงแถวกันไปไหน เล่นไหมเนี่ย ของเล่นมีทุกที่ เดินดมก้นกันไปไหน ฮะ ให้จ้าจ้าเล่นดีกว่า เอา โอ้โห มาอยู่ แมวที่เหลือมาอยู่ที่นี่นะครับโน้ส้มหล่นทำไมมาเล่นที่นี่ มาไหม สว่าง เรียกได้จันเจ้านะครับอยู่ รดน้ำผักตัวเดียวแล้วตอนนี้ ตัวอื่นมาที่นี่หมดแล้ว ใครพามา เจ้ามินนี่กับ ฮารุนี่ยิ่งชอบสนนะครับ เล่นด้านนอกดีกว่า มีตัวเดียว จันเจ้านะครับหนูโน้น <laughs> เพื่อนหายหมด เพื่อนเขาแอบไปล่าหนูริมสระ อ๋อยังไม่มาเลย มองมาไกลๆอ่ะ โอ้นึกว่าจันเจ้าอยู่ตัวเดียวอยู่สองตัวนะครับ <laughs> บุญหลาย บุญหลาย <laughs> บุญหลายหาเพื่อนไม่เจอ <laughs> เอาโอ้ย คล่องแคล่วมากเลย เริ่มวิ่งมาแล้วนะครับ โอ้วิ่งมาโอ้ไม่เบรกเลย ชัดเจน ลองไปดูพวกสมหวังเลยเขาทำอะไรอยู่ไม่มาสักทีนะ
ใช่ใช่จะไปดูก่อนเถอะ
มีสี่ตัวนะมีฮารุสมหวังส้มหล่นเอาไป ดูว่าครบไหม
นั่นไงครับเอาไป
เอามาแล้วเอาไว้ งั้นเหลือสาม ฮะ
เห็นส้มหล่นสมหวังนอนอยู่ตรงนี้
ฮารุล่ะ
หวังเข้ามาแล้ว
ลองหาดู อ่ะ ชัดเจนก็กลับมาก่อนถ้าครบแล้วกลับมาก่อน เดี๋ยวคงขึ้นมาแหละ เดินตามกันออกมาแล้ว
บุญนะบุญหลายไปเรื่อยเลยกองทรายตรงนู้นนะ
ไปเล่นกองดินต่อ โน่น
ไม่ใช่ทรายที่กองดิน
ไปแล้ว
ปีนขึ้นไปแล้ว
ดีแล้วมาเล่นกองดิน เล่นกองดิน ไปมากันแล้ว เข้าค้างให้ <laughs> นี่จันเจ้ามาแล้ว ตามเพื่อนทันสักที <laughs> เดี๋ยวเพื่อนก็วิ่งหนีอีก เสร็จยังน้ำตาล เสร็จแล้ว ดูแก๊งแมวเหมียวเนี่ย นอนกันหมดทุกตัวแล้วเนี่ย โอ้ พี่ๆนอนแล้วพี่สมหวังพี่ส้มหล่นแต่เนี่ย โอ้ ยังคึกเหมือนเดิม <laughs> เล่นเพลินเลย ไม่รู้จะเล่นตรงไหน <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป แมวเหมียว เดินตามเข้ามาแล้วนะครับ มาแย่งพี่สมบูรณ์เลย